VOA News.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวันมาร่วมนำเสนอรายการนะครับ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ เซเลนสกี้สดุดีทหารยูเครน ขณะที่รัสเซียอ้างว่ารุกคืบได้มากขึ้นในเมืองเซเวโรดอนเนส ยูเครนกล่าวหารัสเซียมุ่งโจมตีแหล่งอาหารเพื่อขู่ขวัญชาวโลก และองค์การอนามัยโลกระบุพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงแล้วมากกว่า 1,000 คนทั่วโลกนะครับ ในส่วนเสริมข่าววันนี้ครับมีรายงานวิเคราะห์สหรัฐพร้อมแค่ไหนในการต่อสู้สงครามไซเบอร์กับรัสเซีย เจ้าของธุรกิจในเซี่ยงไฮ้กับความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจจีน หลังจากที่ยกเลิกล็อกดาวน์และส่งท้ายวันนี้นะครับ กระบวนการรีไซเคิลช่วยขยายการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไร ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับ เริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดในยูเครนนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณนิติการ
หลายคนก็จับตานะคะ เพราะว่าก็มีการช่วงชิงพื้นที่การต่อสู้อย่างดุเดือดที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ล่าสุดทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้ชื่นชมการปฏิบัติงานของกองกำลังยูเครนในภูมิภาคดอนบาสค่ะ โดยระบุว่ารัสเซียไม่ได้คาดหมายว่าจะเผชิญกับการโต้กลับได้มากเท่านี้ แม้ว่ารัสเซียนั้นจะอ้างว่าสามารถยึดครองเขตปกครองหนึ่งในภูมิภาคดอนบาสได้เกือบทั้งหมดแล้วก็ตามนะคะโดยรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ชอยกูได้ระบุในวันอังคารว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นสามารถควบคุมพื้นที่ 97% ของเขตปกครองลูฮันส์ได้แล้ว หลังจากที่เน้นโจมตีในพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนมาร่วมหลายสัปดาห์นะคะ ฝั่งผู้นำยูเครนค่ะกล่าวในวันอังคารว่ากองกำลังยูเครนนั้นยังคงป้องกันภูมิภาคดอนบาสเยี่ยงวีรบุรุษต่อไป และรัสเซียนั้นยังไม่รุกคืบในภูมิภาคดังกล่าวมากไปกว่าเดิมในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะโดยเมื่อช่วงเช้าวันพุธค่ะคุณทรงพจน์ทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษออกมาแสดงท่าทีในทิศทางเดียวกันนะคะโดยบอกว่าทั้งรัสเซียและยูเครนนั้นต่างยังไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เปรียบในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้
อืม ครับ
โดยฝั่งรัสเซียก็โจมตียูเครนจากหลายด้านแต่ฝั่งยูเครนก็ป้องกันเอาไว้ได้อยู่นะคะโดยภูมิภาคดอนบาสนี้ก็รวมถึงเขตปกครองดอนเนสซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของรัสเซียหลังจากที่ทางรัสเซียนั้นเปลี่ยนเป้าหมายจากกรุงเคียฟไปเมื่อ 2 เดือนก่อนและการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างเข้มข้นเลยนะคะโดยเฉพาะในเมืองเซโรดอนเนสที่ทั้งกองกำลังรัสเซียและยูเครนก็ปะทะกันบนท้องถนนด้วยโดยรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียก็ระบุด้วยนะคะว่ากองกำลังของตนเข้ายึดพื้นที่ที่อยู่อาศัยในเมืองดังกล่าวได้ขณะที่ผู้ว่าการเขตปกครองลูฮันส์ก็บอกว่ารัสเซียนั้นเข้าควบคุมย่านอุตสาหกรรมชานเมืองเอาไว้ได้ค่ะคุณทรงพจน์
ครับทางรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียยังบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจับนักรบยูเครนไปได้แล้ว 1,489 คนนะครับ จับไปเป็นนักโทษนะครับหรือว่าเป็นเชลยนั่นเองนะครับตั้งแต่ เริ่มมีปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับจับไปได้เนี่ยเกือบ 6,500 คนแล้ว
ค่ะ
ในจำนวนนี้นะครับ126 คนจับได้ในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะครับ และเมื่อวันอังคารพันโทแอนตันเซมลอตโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกว่าสหรัฐตอนนี้เริ่มฝึกการใช้ระบบจรวดขั้นสูงให้แก่ทหารยูเครนแล้วนะครับโดยระบบดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือมูลค่า700ล้านดอลลาร์จากสหรัฐที่ให้แก่ยูเครนที่อนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังบอกด้วยนะครับว่าการฝึกใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องนี้มีขึ้นที่เยอรมนีและก็ในหลายประเทศของยุโรปนะครับโดยระบบที่ว่านี้สามารถบรรจุจรวดได้คราวละ6ลูก ยิงไปได้ไกลประมาณ70กิโลเมตรนะครับ ส่วนทางนอร์เวย์ครับคุณนิติการนอร์เวย์ตอนนี้ฝึกทหารยูเครนในเยอรมนีให้ใช้ปืนใหญ่ขับเคลื่อนตัวเองแบบที่เรียกว่า Howitzer นะครับรุ่น M109 ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธ 22 ชนิดที่นอร์เวย์ส่งมอบให้กับยูเครนอีกด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากประเด็นเรื่องนี้แล้วหลายคนก็จับตาเรื่องของวิกฤตอาหาร ซึ่งหลายคนก็คิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
ครับ
ล่าสุดทางสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานคำกล่าวของผู้ว่าการเขตปกครองมิโคลาอีฟในยูเครน ซึ่งระบุว่ารัสเซียกำลังมุ่งเน้นโจมตีเป้าหมายที่เป็นแหล่งอาหารและเป็นพื้นที่การเกษตรในยูเครน เพื่อที่จะขู่ขวัญชาวโลกนะคะ ให้เห็นด้วยกับข้อตกลงที่จะเปิดช่องทางการขนส่งในทะเลดำตามที่รัสเซียต้องการ
ครับ
ทางผู้ว่าการเขตปกครองมีโคลาอีฟวิตาเลียคิมนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารขนาดใหญ่ของยูเครนที่มีโกดังเก็บพืชผลการเกษตรแห่งหนึ่งเนี่ยถูกโจมตีเสียหายไปเมื่อวันอาทิตย์ ทางผู้ว่าการคิมเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียต้องการทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนอาหารและให้ปัญหานี้กลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ทั่วโลกค่ะคุณทรงพจน์และยังให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ในวันพุธด้วยว่ารัสเซียต้องการทำแบบนี้เพราะต้องการที่จะกดดันให้มีการเปิดทะเลดำซึ่งจะนำไปสู่การต่อรองให้ผ่อนคลายมาตรการลงโทษกับรัสเซียแลกกับการขนส่งพืชผลต่างๆออกไปยังตลาดโลกนะคะโดยนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ยูเครนก็ได้กล่าวหารัสเซียอย่างต่อเนื่องว่าเน้นที่จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรเพื่อจะสร้างวิกฤตด้านอาหารและกดดันชาติตะวันตกไปอีกทางนึงแต่ว่าทางรัฐบาลมอสโกก็กล่าวหากลับไปว่ามาตรการลงโทษของชาติตะวันตกและการที่ยูเครนนั้นฝังทุ่นระเบิดไปใต้ทะเลคือสาเหตุที่ทำให้การส่งออกอาหารของรัสเซียนั้นลดลงแล้วก็ทำให้ราคาอาหารสูงขึ้นในตลาดโลกค่ะคุณทรงพจน์
ครับผม ในขณะที่เรื่องของผู้ว่าการเขตปกครองมิโคลาอีฟเนี่ยกำลัง มีรายงานออกมานะครับก็
ค่ะ
ตุรกีเองก็กำลังพยายามที่จะเจรจากับรัสเซียเพื่อให้มีการเปิดช่องทางการขนส่งธัญพืชจากท่าเรือในทะเลดำนะครับเพื่อผ่อนเพลาวิกฤตอาหารโลกด้วยเหมือนเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเผชิญอุปสรรคและเงื่อนไขที่ไม่สมเหตุสมผลจากทางรัสเซียโดยยูเครนบอกนะครับว่ารัสเซียต้องการให้มีการยกเลิกมาตรการลงโทษบางส่วนแลกกับการขนส่งอาหารออกจากทะเลดำนั่นเองนะครับแต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟกล่าวนะครับบอกว่ายูเครนคือผู้ที่ต้องแก้ไขจัดการปัญหานี้ด้วยการทำลายทุ่นระเบิดใต้ทะเลรวมทั้งกล่าวหาชาติตะวันตกด้วยว่ากล่าวเกินจริงเกี่ยวกับความสำคัญของอาหารที่ยูเครนส่งออกไปยังตลาดโลกนะครับ ยูเครนคือผู้ส่งออกธัญพืชรายใหญ่อันดับ 4 ของโลกนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
แล้วก็มีท่าเรือสำหรับส่งออกสินค้าหลายสิบแห่งตลอดแนวชายฝั่งทะเลดำนะครับ
อืม
แต่ว่าท่าเรือเหล่านั้นเนี่ยถูกรัสเซียยิงปืนใหญ่โจมตีอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเมืองที่อยู่แถวแถวชายฝั่งทะเลดำด้วยนะครับขณะเดียวกันรัสเซียก็ใช้วิธีปิดกั้นเส้นทางการขนส่งทางทะเลของยูเครนเช่นกันครับ จากเรื่องในที่กำลังเกิดขึ้นนะครับที่ส่งผลกระทบต่ออาหารนะฮะวิกฤตอาหารในตลาดโลก มาที่เรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์บ้างนะครับหรือว่า
ค่ะ
Cyber Security นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยแต่ละวันสหรัฐตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้านไซเบอร์นะครับซึ่งบางส่วนก็เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากรัสเซียผู้เชี่ยวชาญมองนะครับว่าหากความตึงเครียดระหว่างกรุงวอชิงตันและกรุงมอสโกเกี่ยวกับสงครามในยูเครนพุ่งสูงขึ้นผู้นำรัสเซียอาจจะสั่งให้มีการโจมตีทางไซเบอร์เต็มรูปแบบซึ่งอาจจะทำลายระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสหรัฐได้นะครับ คุณวรางคณาชมชื่นเรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าว VOA อิกอร์ไซคาเนนกามาฝากครับ
ค่ะการที่ประเทศโลกตะวันตกประสานงานกันอย่างดี และนำเอามาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจมาใช้กับรัสเซียอย่างรวดเร็ว หลังการบุกรุกยูเครนนั้น ได้ทำให้ระบบการเงินของรัสเซียทรุดลงไปมาก ผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์มองว่า ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน อาจจะใช้วิธีที่รัสเซียเชี่ยวชาญที่สุด นั่นก็คือการทำสงครามไซเบอร์ เพื่อตอบโต้สหรัฐ ซึ่งเป็นโต้โผในการระดมให้ประเทศโลกตะวันตก ลงโทษรัสเซียอย่างพร้อมเพรียง และยังเป็นผู้ส่งอาวุธให้ยูเครนอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญให้สัมภาษณ์กับ VOA ว่า การทำสงครามไซเบอร์ ซึ่งเป็นการโจมตีคอมพิวเตอร์ หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั้น อาจจะน่ากลัวกว่าการทำสงครามที่ใช้อาวุธทั่วไปเสียด้วยซ้ำ แต่หากถามว่าสหรัฐมีความพร้อมแค่ไหน ในการเตรียมรับมือกับความเป็นไปได้ ที่จะเกิดสงครามทางไซเบอร์นั้น ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนัก นิโคลัส ชัยลัน อดีตเจ้าหน้าที่หัวหน้างานด้านซอฟต์แวร์แห่งกองทัพอากาศสหรัฐ กล่าวว่าตั้งแต่เขาทำงานให้รัฐบาลสหรัฐ เขารู้สึกผิดหวังในความสามารถของอเมริกา ในการป้องกันระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของตัวเอง
That the U.S. is kind of leading in cyber offense, so we have a very good capability. Our defense capabilities are pretty weak. I call them at the kindergarten level.
ชัยลั่นกล่าวว่าสหรัฐเป็นผู้นำในการโจมตีทางไซเบอร์ และมีความสามารถในการโจมตีเป็นอย่างดี แต่ความสามารถในการตั้งรับหรือป้องกันตัวของอเมริกานั้นยังอ่อนแอมาก เขาประเมินว่าอเมริกายังอยู่ในระดับอนุบาล ในขณะเดียวกันความสามารถในการป้องกันหรือรับมือกับการโจมตีทางไซเบอร์ของบริษัทเอกชน ที่ดูแลระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของสหรัฐ ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนัก โดยชัยลั่นยกตัวอย่างเหตุการณ์โจมตี Colonial Pipeline ระบบท่อส่งน้ำมันของอเมริกาเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งการโจมตีดังกล่าวทำให้ครึ่งหนึ่งของรัฐที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของสหรัฐ ไม่มีน้ำมันใช้ ส่งผลต่อชีวิตผู้คนหลายล้านคนเป็นเวลาหลายวัน ชัยลั่นยังกล่าวด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่คู่ต่อสู้ทางการเมืองของสหรัฐ ได้บุกรุกเข้ามากบดานและตระเตรียมอาวุธ หรือเครื่องมือไว้ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของอเมริกาแล้ว โดยเครื่องมือเหล่านั้นอาจจะสามารถนำมาใช้หรือ activate ได้ในอนาคต ซึ่งเขามองว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมาก ขณะเดียวกันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่น่าขัน เพราะอเมริกาดูจะพออกพอใจกับความสามารถในการรับมือของตน ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ เช่นเจคอบ กาลเบรธ แห่งศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านความร่วมมือ ในการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือองค์การนาโต กล่าวว่าหากมีการโจมตีทางไซเบอร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีทั้งระบบ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็น่าจะยังอยู่ในวงจำกัด
We have a lot of overlap in a lot of these sectors, so if power is maybe affected in one region, there's some flexibility in the
กาลเบรธมองว่าขอบเขตของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น น่าจะเป็นความเสียหายที่ใหญ่หลวง แต่จะจำกัดอยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง แต่ละภาคส่วนที่ดูแลระบบโครงสร้างพื้นฐานของอเมริกานั้น มีขอบข่ายงานที่ทับซ้อนกันอยู่บ้าง ดังนั้นหากระบบไฟฟ้าของภูมิภาคหนึ่งได้รับผลกระทบ สหรัฐก็ยังพอมีความยืดหยุ่นที่จะแก้ไขปัญหา ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่า ประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย งดการโจมตีทางไซเบอร์อย่างเต็มรูปแบบต่อประเทศอื่น เพราะประเทศเหล่านี้ยึดถือแนวคิด Mutual Assured Destruction หรือ MAD เป็นหลักการหรือยุทธศาสตร์ทางการทหาร ที่มองว่าหากคู่กรณีมีพลังทำลายล้างสูงพอกัน จะไม่มีฝ่ายใดโจมตีก่อน เพราะตระหนักดีว่าประเทศของตนย่อมถูกตอบโต้กลับ จนพังพินาศย่อยยับไปทั้งคู่ เจคอบ เกลเบรธมองว่าการสร้างเกราะป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ของรัสเซียนั้นยังทำได้ไม่ดีนัก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซีย เปิดโอกาสให้มีมือที่ 3 เข้ามามีบทบาท
For the scale is quite impressive of how many other citizens of the Are being involved for or against.
เขากล่าวว่ามันค่อนข้างที่จะน่าทึ่งที่มีประชากรโลกคนอื่นๆ เข้าร่วมสนับสนุนหรือต่อต้านทั้งยูเครนและรัสเซียในสงครามครั้งนี้ หากพูดถึงด้านการโจมตีไซเบอร์ ผลกระทบต่อรัสเซียถือว่าสร้างความเสียหายได้มาก ผู้คนทั่วโลกพากันต่อต้านการกระทำของกองทัพรัสเซีย ผู้เชี่ยวชาญยังกล่าวด้วยนะคะว่า ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้น จะส่งผลกระทบไปทั่วโลก และอาจจะปรับเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของรัฐเสียใหม่ ซึ่งรวมไปถึงในโลกไซเบอร์ด้วย ดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณครับ คุณวรางคณาครับ จากเรื่องของสงครามไซเบอร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพรมแดนใหม่ของการต่อสู้ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย
ค่ะ
มาที่เรื่องของโรคระบาดบ้างนะครับ ไม่ใช่โคโรนาไวรัส แต่ว่าเป็นไวรัสอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไวรัสฝีดาษซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังระบาดในหลายประเทศ
ค่ะ
คุณนิติการมีรายงานอัปเดตไหมครับสำหรับเรื่องโรคนี้
เรื่องนี้ก็น่าติดตามเพราะว่าทางองค์การอนามัยโลกก็อัปเดตใกล้ชิดนะคะล่าสุดก็บอกว่าพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงเนี่ยมากกว่า
ครับ
1,000 คนทั่วโลกแล้วนะคะ
ครับ
โดยถือว่าเป็นการระบาดนอกกลุ่มประเทศในแถบแอฟริกาซึ่งโรคนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรคระบาดในพื้นที่ดังกล่าวตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเทดรอส อัธานอม เกเบรเยซุสเนี่ยบอกว่าความเสี่ยงจากโรคฝีดาษลิงเริ่มมีมากขึ้นในกลุ่มประเทศที่ไม่พบการระบาดของโรคนี้มาก่อนแล้วก็เจอสัญญาณของการแพร่กระจายของเชื้อในระดับชุมชนนะคะแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่สามารถป้องกันเป็นแล้วก็ควบคุมได้นะคะถ้าติดเชื้อหรือต้องสงสัยเขาบอกว่าให้กักตัวอยู่ที่บ้านโดยทางผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกก็เสริมว่าจริงๆแล้วตอนนี้เฉพาะในทวีปแอฟริกาที่โรคนี้เป็นการระบาดในท้องถิ่นเนี่ยมีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อมากกว่า 1,400 รายแล้วแล้วก็เสียชีวิต 66 คนนะคะเรื่องนี้มันเหมือนภาพที่สะท้อนว่าทั่วโลกน่ะสนใจแต่การระบาดของโรคฝีดาษลิงเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่รายได้สูงนะคะข้อมูลล่าสุดตอนนี้บอกว่าพบการระบาดของโรคฝีดาษลิงใน 29 ประเทศทั่วโลกหลังจากเกิดการระบาดนอกทวีปแอฟริกาครั้งใหญ่ที่สุดซึ่งเริ่มต้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะขณะที่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็ยังพบในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายด้วยกันแต่ว่ายังไม่พบผู้เสียชีวิตจากการระบาดรอบล่าสุดนี้ค่ะคุณทรงพล
ครับผมจากฝีดาษลิงนะครับก็มาที่โควิดบ้างนะครับซึ่ง วัคซีนโควิดก็เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันมาโดยตลอดนะครับล่าสุดบริษัทโมเดอร์นานะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตยาสัญชาติอเมริกันระบุว่าทางบริษัทกำลังพัฒนาวัคซีนโควิด -19 โดยเป็นการรวมวัคซีนสูตรเดิมกับสูตรใหม่ที่สามารถป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนได้นะครับโมเดอร์นาบอกว่าผลการศึกษาเบื้องต้นชี้ว่าวัคซีนสูตร
อืม
mRNA 1273.214 จะป้องกันเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนได้มากกว่านะครับเมื่อเทียบกับการฉีดวัคซีนสูตรเดิมของโมเดอร์นา 4 เข็ม การพัฒนาวัคซีนนี้มีขึ้นขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ และองค์การอนามัยโลกกำลังพิจารณาวัคซีนสูตรใหม่นะครับเพื่อใช้เป็นวัคซีน booster ในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการระบาดของโควิดอีกระลอกนะครับ โดยองค์การอาหารและยาสหรัฐจะประชุมกันในเดือนนี้เพื่อประเมินวัคซีนสูตรใหม่นี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นคู่แข่งของโมเดอร์นานะฮะก็กำลังพัฒนาวัคซีนสูตรผสมอยู่เช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปไปฟังข่าวธุรกิจกันครับ
Voice of America, VOA, Washington.
ครับเมื่อวานนี้เราเพิ่งรายงานเรื่องการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจของธนาคารโลกไปนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาที่ OECD หรือว่าองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาระหว่างประเทศบ้างนะครับ ปรับลดคาดการอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลกอีกแล้วนะครับ ลงจาก 4.5% เหลือ 3% แล้วก็บอกด้วยว่าอัตราเงินเฟ้อจะสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยประเทศและประชาชนที่ยากจนจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ OECD คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีหน้าจะยิ่งลดลงอีกนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผลจากการระบาดใหญ่ที่ยังคงไม่จางหายไป แล้วก็สงครามในยูเครนนั่นเอง เลขาธิการ OECD นะครับแมทเทียส คอร์แมนกล่าวว่าการลงทุนของภาคธุรกิจ การใช้จ่ายของผู้บริโภคได้รับผลกระทบ ทั้งจากอัตราเงินเฟ้อ สงครามในยูเครน แล้วก็ปัญหาห่วงโซ่อุปทานสินค้านะครับ OECD คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐและกลุ่มยูโรโซนในปีนี้จะขยายตัวที่ระดับ 2.5% และ 2.6% ตามลำดับนะครับ ส่วนเศรษฐกิจจีนนั้นคาดว่าจะเติบโตที่ระดับ 4.4% ในปีนี้ จากที่เคยคาดการไว้ที่ 5.1% นะครับ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ OECD ยังบอกด้วยว่าประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกคือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหาขาดแคลนอาหารที่เกิดจากสงครามในยูเครน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาทางสังคมและความวุ่นวายทางการเมืองนั่นเองนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับที่ตลาดหุ้นในสหรัฐนะครับ วันนี้ดัชนีดาวโจนส์นะครับลดลง 269 จุดปิดที่ 32,911 จุดนะครับ NASDAQ ลดลง 89 จุดปิดที่ 12,086 จุด Standard & Poor's วันนี้ลดลง 45 จุดนะครับปิดที่ 4,115 จุด ส่วนราคาทองคำวันนี้ซื้อขายกันที่ 854 ดอลลาร์กับ 80 เซนต์ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ1ดอลลาร์แลกได้34 บาท 42 สตางค์ครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของ อัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะฮะต้องไปกันที่ต่อที่ประเทศจีนเลยเพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวแล้วว่านครเซี่ยงไฮ้เริ่มเปิดเมืองเริ่มเปิดให้ภาคธุรกิจเนี่ยกลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นอย่างไรต่อ การ reopen ครั้งนี้ในนครเซี่ยงไฮ้
ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าทั้งทางผู้เชี่ยวชาญรวมถึงผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ยังมีความเห็นต่างเกี่ยวกับการ reopening หรือว่าการกลับมาเปิดใหม่ในแง่ของเศรษฐกิจที่นครเซี่ยงไฮ้กันอยู่นะคะโดยในแง่ผู้เชี่ยวชาญกันก่อนทางอดีตประธานหอการค้าอเมริกันในนครเซี่ยงไฮ้เคอร์กิฟส์เนี่ยได้เปิดเผยกับ VOA ภาคภาษาจีนว่าการจะมาคาดการณ์ทิศทางของนครเซี่ยงไฮ้ว่าจะเป็นไปอย่างไรเนี่ยอาจจะถือว่ายาก
ครับ
เพราะว่าโควิดโอมิครอนเนี่ยถือว่าระบาดได้ง่ายแล้วก็นครเซี่ยงไฮ้เองเป็นเมืองท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกฉะนั้นความสำคัญในแง่ของการกลับมาเปิดท่าเรือหรือว่าศูนย์กลางการคมนาคมเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าการเปิดออกไป reopening ไปก็คือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการระบาดของโควิดไปอีกทางหนึ่งดังนั้นเขาก็แนะว่าควรที่จะต้องมีการจัดการที่ดีซะก่อน
ครับ
นอกจากนี้เขายังบอกว่า จะต้องเพิ่มการฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงเป็นสำคัญเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์อีกครั้งนะคะรวมถึงการเคลื่อนไหวของประชากรในพื้นที่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเดินทาง จากผู้อพยพจากทั่วทั้งจีนเพื่อที่จะมาประกอบอาชีพในนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งก็เป็นความท้าทายสำคัญของพื้นที่นี้นะคะที่จะรับประกันว่าคนที่เดินทางออกจากนครเซี่ยงไฮ้ในช่วงล็อกดาวน์จะกลับมาทำงานได้หรือว่าคนที่ออกไปจากนครเซี่ยงไฮ้จะสามารถกลับเข้ามาในพื้นที่ได้อีกครั้งหรือไม่แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าต้องจับตาเดือนมิถุนายนเพราะว่าการ
อืมครับ
reopening ครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบธุรกิจต่างๆเพราะว่าตอนนี้ถือว่า ยังเป็นการเปิดเมืองที่ไม่สมบูรณ์ถ้าเกิดว่ามีการกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งเนี่ยก็จะกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมากเช่นกันค่ะ
นั่นก็เป็นความเห็นของทางฝั่งผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
ค่ะ
และคราวนี้ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยตอนนี้มีความคาดหวังอย่างไรมากน้อยแค่ไหนกับการที่กลับมาเปิดธุรกิจอีกครั้ง
VOA ก็ไปสัมภาษณ์2ผู้ประกอบการนะคะคนแรกเนี่ยเป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ของบริษัทเซี่ยงไฮ้ยูหยวนทัวริสต์มาร์ทก็คือเป็นเครือค้าปลีกเขาบอกว่าตอนแรกก็กลับมาเปิดได้บางส่วนแหละในช่วงล็อกดาวน์ตอนนี้พอ1มิถุนายนเข้าปุ๊บก็คือกลับมาทำงานได้ปกติและพนักงานประมาณ 80-90% ก็กลับมาได้แต่ว่าไม่อยากจะเปิดเผยตัวเลขว่าสูญเสียรายได้เป็นหนักหน่วงเท่าไหร่ในระยะ 2เดือนที่ผ่านมาอีกบริษัทหนึ่งนะคะเซี่ยงไฮ้เหออี้เทคก็เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีในจีนก็บอกว่ากลับมาทำงานได้แล้วโดยในช่วงล็อกดาวน์2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังทำงานจากบ้านได้อยู่แต่ก็หวังว่าทางการจะยกเลิกมาตรการจำกัดการเดินทางสักทีเพราะว่าอยากจะให้พนักงานเนี่ยออกไปพบเจอลูกค้าแบบตัวต่อตัวได้สักทีค่ะ
อืมครับ ครับ เมื่อกี้บอกว่าทางผู้ประกอบการไม่อยากจะเปิดเผยตัวเลขความเสียหายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อมูลไหมข้อมูลจากทางการว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการล็อกดาวน์2เดือนที่ผ่านมามีมากน้อยแค่ไหน
ก็มีการประเมินนะโดยสำนักงานสถิติเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้บอกว่า มูลค่าของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในนครเซี่ยงไฮ้ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 128,600 ล้านหยวนก็คือลดลงไปประมาณ 60% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ที่หนักหน่วงกว่าเนี่ยไม่ใช่บริษัทในนครเซี่ยงไฮ้นะแต่คือ
ครับ
เป็นบริษัทต่างชาติทั้งจากฮ่องกงมาเก๊าแล้วก็ไต้หวันที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในช่วงล็อกดาวน์2เดือนนี้มูลค่าลดลงประมาณ 70% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะโดยทางรองอธิบดีของสมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าไต้หวันบอกว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยหนักหน่วงกระทบเพราะว่าเจอปัญหาขาดแคลนแรงงานตั้งแต่ต้นเดือนคือพนักงานกลับมาไม่ครบประมาณ 70% เท่านั้นเองและที่ต้องจับตาก็คือบริษัทต่างชาติเพราะว่าถ้ามองกันในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยทิศทางการลงทุนของบริษัทต่างชาติเนี่ยอาจจะเปลี่ยนทิศไปได้นะคุณทรงพจน์
ครับ
โดยนักวิจัยของสถาบันไต้หวัน Institute of Economic Research ในกรุงไทเปดาสันชิวเนี่ยบอกว่าการล็อกดาวน์ในนครเซี่ยงไฮ้เป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจต่างชาติในนครเซี่ยงไฮ้เพราะว่าตอนนี้เขาสูญเสียความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจจีนไปแล้วนะคะโดยในการสำรวจของหอการค้าสหภาพยุโรปและหอการค้าอเมริกันเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมบอกว่า 23% ของนักธุรกิจจากยุโรปเนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้ายการลงทุนหรือแผนการลงทุนออกไปภายในปีนี้และนักธุรกิจอเมริกัน 52% บอกว่าเขาชะลอหรือลดการลงทุนในจีนออกไปซะแล้วค่ะ
อืมครับผม เมื่อเศรษฐกิจจีนกระทบแน่นอนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาพูดถึงอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบเช่นกันแต่ว่าเขาจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันครับ ครับผลกระทบที่เกิดจากเศรษฐกิจโลกการชะลอตัวต่างๆแน่นอนส่งผลกระทบต่อ อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะฮะเพราะว่าทำให้เกิดวัตถุดิบขาดแคลนหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับล่าสุดบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่กำลังหาทางเพิ่มการผลิตนะครับแล้วก็ขายรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับโดยจะมองหาวิธีใหม่ๆในการนำแบตเตอรี่กลับมารีไซเคิลนะฮะเขาทำกันได้อย่างไรวันนี้คุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานมาเสนอส่งท้ายครับ
ค่ะ อืม
โดยมากแล้วแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะถูกใช้ในการให้พลังงานแก่รถยนต์ไฟฟ้า โดยผู้ผลิตจะรับประกันแบตเตอรี่เป็นเวลา 8-10 ปี ปัจจุบันมีการนำแบตเตอรี่บางชนิดกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งหมายความว่าแร่ธาตุในแบตเตอรี่เหล่านี้จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการรีไซเคิลในปัจจุบันเป็นเรื่องยากและมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ วัสดุหรือแร่ธาตุที่มีความจำเป็นในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ได้แก่ลิเธียม โคบอลต์ นิกเกิล กราไฟต์ และแมงกานีส ซึ่งกระบวนการรีไซเคิลที่ดีขึ้นจะสามารถช่วยแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการมีอยู่อย่างจำกัด และต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของวัสดุเหล่านี้ได้ ทั้งนี้กระบวนการรีไซเคิลส่วนใหญ่ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาล้วนเป็นการแยกแบตเตอรี่ออกเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นจึงใช้กระบวนการที่แตกต่างกันในการแยกองค์ประกอบที่เป็นโลหะ โดยมีเป้าหมายในการนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ให้ได้มากที่สุดค่ะ สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA ได้เผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการพัฒนาตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2020 โดยตั้งข้อสังเกตว่าในกรณีส่วนใหญ่องค์ประกอบหลักของระบบแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่หมดอายุ การใช้งานสามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือใช้ในรูปแบบใหม่ได้ นอกจากนี้ IEA ยังกล่าวด้วยว่าแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วซึ่งยังคงมีความจุอยู่ระหว่าง 70-80% ของความจุพลังงานนั้น สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ในการจัดเก็บแบบอยู่กับที่ที่มีความต้องการพลังงานน้อยกว่า ซึ่งอาจรวมไปถึงการใช้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเก่าเพื่อเก็บพลังงานสำหรับระบบไฟฟ้าหลักที่เรียกว่ากริด นักวิจัยชาวอังกฤษได้ทำการทดลองกับกระบวนการที่สามารถนำชิ้นส่วนแบตเตอรี่ไฟฟ้าหลักกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ โดยวิธีการหนึ่งคือการใช้คลื่นอัลตราโซนิกในการรีไซเคิลองค์ประกอบที่สำคัญเหล่านี้ โดยไม่ต้องแยกชิ้นส่วนออกจากกัน ส่วนนักวิจัยคนอื่นๆ ได้ศึกษากระบวนการที่เรียกว่า Hydrometallurgy หรือโลหะวิทยาสารละลาย ซึ่งเป็นการใช้ของเหลวและสารเคมีในการดึงลิเธียมและองค์ประกอบอื่นๆ ออกจากแบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปใช้ในแบตเตอรี่ใหม่ Redwood Materials ในรัฐเนวาดา เป็นหนึ่งในบริษัทหลักๆของอเมริกาที่มุ่งหวังที่จะทำให้การรีไซเคิลแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นธุรกิจที่มีผลกำไร บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2019 โดย JB Straubel ซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยในการเปิดตัวบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกันเทสลาร่วมกับอีลอน มัสก์ Redwood พยายามที่จะรีไซเคิลวัสดุแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้กันมากที่สุด โดยใช้กระบวนการ Hydrometallurgy และ Pyrometallurgy ซึ่งเป็นการใช้ความร้อนสูงในการแยกโลหะออกจากกัน ทั้งนี้บริษัท Redwood ได้ทำสัญญาจัดหาสินค้าให้กับ Ford ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกัน และ Panasonic ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่น ซึ่งผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์เทสลา โดย Ford ได้ประกาศเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วว่ากำลังลงทุนเป็นจำนวนเงิน 50 ล้านดอลลาร์ใน Redwood อีกด้วยค่ะ สตรอเบลกล่าวอีกด้วยว่าโลหะที่ใช้ในแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าสามารถรีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นจำนวนหลายๆ ครั้ง โดยที่ไม่เห็นการเสื่อมสภาพในประสิทธิภาพของโลหะเหล่านั้น และว่าอันที่จริงแล้วแบตเตอรี่เหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะสะอาดขึ้นด้วยซ้ำเมื่อผ่านวงจรการผลิตและการกลั่นเพิ่มเติมค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ วันนี้ผมและทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington. America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรารัตน์
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยกันเรื่องเศรษฐกิจเซี่ยงไฮ้ด้วยอันเนื่องมาจากการมีมาตรการที่เข้มข้น แล้วก็การอยู่รอดของ เรียกว่าผู้ประกอบการแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ก็ถือเป็นการปรับตัวที่จะอยู่รอดต่อไปได้ และเซี่ยงไฮ้ก็ได้รับผลกระทบ มีตัวเลขเป็นทางการที่บางบริษัทไม่เปิดเผยใช่ไหมคุณทรงพจน์
ใช่บางบริษัท
ไม่หรือไม่คำนวณ ไม่สามารถคำนวณตัวเลข
แต่ว่าคุณนิติการเนี่ยมีข้อมูลตัวเลขความเสียหายของทางการเซี่ยงไฮ้เองที่เปิดเผยออกมาใช่ไหม
ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ที่เขาไม่กล้าจะเปิดเผยกันเนี่ย ก็ถือว่าเดือดร้อนกันไปนะคะ ลดลงไป 60% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่น่าจะนับรวมจากมาตรการ ยังไม่ถึงกับการนับรวมของมาตรการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา แต่เป็นการประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าทำให้ธุรกิจเนี่ยมีมูลค่าลดลงไป
อือฮึ
60-70% กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดและเป็นแนวทางของแต่ละประเทศที่มีความเชื่อมั่นว่าแลกได้นะคะถ้าแลกได้ก็ยอมนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นวิธีการของแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน บางจุดก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ของเราเนี่ย ของเมืองไทยตอนนี้ผู้ประกาศก็เริ่มจะมีถอดหน้ากากแล้ว แต่มีกระจก มี ที่กั้นข้าง
ครับ
ค่ะ
ตัวให้มีระยะห่างพอสมควร แต่ดิฉันดูของ VOA แล้วเนี่ยระยะห่างมากพอสมควรจนเป็นห่วงว่าเอ๊ะจะกลับมาคบกันต่อไหมคะ ห่างกัน <laughs> ห่างกันจนแบบสบายใจ เชื้อโรคอาจจะไปไม่ถึงตามเพราะเหนื่อยซะก่อนใช่ไหมคุณนิติการ
ใช่ครับ
ดิฉันว่าห่างอีกนิดคือต่างคนต่างจะหลุดเฟรมกันไปแล้วนะคะ
อะฮะต้อง
เพราะตอนนี้
work from home แล้วถ้าห่างกว่านี้
<laughs>
ก็ใช่ครับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เรามีรายงานเข้ามาในตึกเราก็ยังพอมีบ้างดังนั้นเนี่ยเรา
ค่ะ
make sure ก็คือทำให้แน่ใจที่สุดว่าจะไม่มีการ แพร่เชื้อกันและกัน
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในที่ปิดเนี่ยเราก็